สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่เป้พาทุกคนมาตำบักหุ่งอีกแล้วจ้า มื้อนี้ตำตีนไก่นะจ๊ะ ใส่บักพริก กระเทียม น้ำตาล ผงชูรส แล้วก็โขลกให้ละเอียดพอประมาณ ตามด้วยมะเขือเทศนะจ้า เสร็จแล้วนะคะ ต่อจากนี้กะสิใส่บักนาวไป เพื่อให้มันมีความเปรี้ยว ความหอม ความเอร็ดอร่อย ไผตำบ่เป็น ตำตามแซ่บแน่นอนจ้า บ่ได้ขี้โม้ บ่ได้ขี้ตั๋ว ไม่ได้ขี้จุ เบบี้ ไป บักนาวลงไปเป็นตอนเป็นบิ่งก็ใส่ลงไป ตามด้วยบักถั่วฝักยาวนะจ้า เสร็จแล้วขาดบ่ได้ปลาร้าแม่ใหญ่เป้ต้มเองจ้า ไผมีปลาร้าขวดก็ตำตามได้ แซ่บคือกันล่ะ แต่สิให้แซ่บส่ำแม่ใหญ่เป้ มันคงสิยากจ้า เพราะสูตรแม่ใหญ่เป้ต้มเองจ้า หลังจากนั้นก็มาเหยาะ เหยาะ เหยาะ เส้นบักกออย่าให้ขาด แล้วทีเด็ดเลยของมื้อนี้ ตีนไก่เอาไปต้มให้เปื่อย เปื่อยแบบดูดออกมามีแต่กระดูกนะพี่น้อง ใส่ลงไป โอ้ย แล้วก็คุเลคุเลจักหน่อยเด้อจ้า รับรองแซ่บหลาย ทีนี้มาเบิ่งแม่ใหญ่เป้กินเด้อจ้า มันสิเป็นตาแซ่บอีหลีบ่ บอกเลยอร่อยเด็ดจ้า
สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่ใหญ่เป้จะพามากินแซ่บตำตีนไก่นะจ๊ะ ตำตีนไก่ยั่วๆ จ้า กินตอนหากะคิดอยากพี่น้อง หากะได้กิน เวียกหลาย ตีนไก่ จวดๆ เลย เปื่อยอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย ตีนไก่ต้มเอง ต้มจนเปื่อย แซ่บอยู่แต่มันได้แกะกระดูกพี่น้องเอ้ย ความแซ่บของตำตีนไก่คือได้แทะ น้ำมาให้หน่อย
แม่ครับ
ผักกาดหิน วาซาบิอีสาน
พี่จะเปิดให้ไหม กินกล้วยนะ
มาสิ
ไปเปิดทีวี ดูสิตาม ไป มาดูสิ ไปยิ้มแย้มเลยอ่ะ แม่ครับ
จ๋า
หนูกลัวนะแม่หนูกลัวไอ้ห้องนอก
อืม
นั่งลงกับแม่ก่อน
อืม <laughs> เด็กๆอ้วนอวมมากเลยค่ะ
ทีมาเรียบร้อยแล้วครับ เสร็จแล้วครับ นี่ครับ พี่ยิ้มแย้มมาแล้วครับ หมอฟันเนี่ย
แม่หนูคันนะครับ ไว้กัดหนู
ไปแม่
จ้า ไปอยู่ห้องไป
แม่ค่ะอาจจะบักได้หนู
จ้า
เอ้ย แม่ทำมากับหนูนะ
ต้องกินฝั่งนี้มา ลูกก็อยากกินน้ำ
หนูยังเม หนูยังเม แม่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 
จ้า
คุณแม่คุณ
สวัสดีค่ะหรือยัง
สวัสดีค่ะ มันนี่แม่นะคะ
เอามาสิ
ทำไมอะคะแม่
อ้าวแม่ตำยังไงถึงอร่อยขนาดนี้
อะไร
แม่ตำอะไรถึงอร่อยขนาดนี้
ก็ไปดูแม่ตำสิ
ไม่ต้องก้นกลัวตัวมาตัว
จะอร่อยเกินตุยนุย
อะไรนะ
จะอร่อยเกินตุยนุย
มันไม่มากเลยเนี่ย
อร่อยจริงหรือเปล่าเผ็ดนะ
เผ็ดก็ยอมกินได้นะ เอาของโปรดด้วย
แม่อร่อยมากเลย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะแม่
จ้า ปวดหัวพี่น้องลูกเต้า กินซ้ำแรงพี่น้องเอ้ย
อร่อยมากเลยแม่
หัวก็มีเวลาได้กิน
มันไม่อะไร เลยนะคะแม่
ทุกคนอย่าลืมกดติดตามช่องแม่ใหญ่เป้ด้วยนะคะ
ใหญ่เป้ด้วย ใหญ่เป้ ไหนเป้ ไหนเป้โบ
ค่ำแล้วพี่น้อง
แล้ว
แสงมันก็เริ่มมืด ถ้างั้นมื้อนี้แม่เป้ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
ที่ติดตาม
บ๊ายบาย
ติดตามรับชมแม่ใหญ่
บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่เป้
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ใหม่ๆดีๆออกมาให้พี่น้องได้ชมอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ อะไร
ใหญ่เป้
อะไรแม่ใหญ่เป้อะไร
ใหญ่เป้
ไหนแม่ใหญ่เป้อะ
ใหญ่เป้อยู่นี่ไหน
ใช่เหรอ
ใช่
อืม